พบกับรายการสนุกเรียน Active Learning ค่ะวันนี้นะคะซอบได้พาสิ่งเหล่านี้มาด้วยนะคะนี่เราอยู่กับน้ำผลไม้นะคะน้ำส้มสายชูน้ำเปล่าน้ำมันแล้วก็นมค่ะอา,อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าซอบจะเอาของเหล่านี้มาทำอะไรบอกเลยว่าเป็นของที่หาได้ง่ายๆในครัวนะคะและซอบอยากชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนลูกๆที่บ้านทำภารกิจบางอย่างพร้อมกันพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำอะไร จำโฮเซลลี่ได้ไหมวันนี้เราต้องเรียกโฮเซลลี่ก่อนต้องเรียกโฮเซลลี่ทำยังไงโฮเซลลี่อ่าทีนี้โฮเซลลี่มาหาเด็กๆแล้ววันนี้โฮเซลลี่มีจดหมายหรือเปล่าน้องโมไปดูจดหมายให้หน่อยสิจดหมายคืออะไรอ่าจดหมายคืออะไรอ่ะโฮเซลลี่บอกว่าหลงมาที่เนี่ยตอนนี้หิวมากเลยกระหายมากเลยอ่ะแต่โฮเซลลี่บอกว่าโฮเซลลี่ไม่ได้กินน้ำถ้ากินน้ำผมโฮเซลลี่เป็นหนุนโยนกินน้ำแล้วเป็นยังไงคะช็อต โฮเซลี่บอกว่าสิ่งที่ฉันกินได้เนี่ยนะจำได้อย่างเดียวว่ามันไม่รวมกับลิควิดอันอืลิควิดก็คือของเหลวนะเด็กๆใช่ไหมรู้แล้วขไม่มีเชฟเออแต่ว่าเราจะต้องหาอย่างนี้ให้โฮเซลี่โฮเซลี่บอกเด็กๆช่วยโฮเซลี่ด้วยได้ไหมแล้วเราไปช่วยกันหาดีไหมคะว่าโฮเซลี่กินอะไรได้บ้างนะคะมีอะไรที่แม่วางไว้แถวนี้แม่ซ่อนไว้ ไปช่วยน<ห>ิ่หยิบมาให้แน่น้อยโอ้โหมีเยอะเลยเนี่ยทำยังไงดีละเนี่ยเสร็จแล้วเราต้องการหลอดหยดด้วยค่ะนโมเรามีหลอดหยดอยู่ตรงนูน้น นี่หยิบมา6อันเอาเราหยดใส่ในนี้ไป่ะใส่ในไยก่นจานสีอันนั้นเรหยิบมาให้แม่สองอัน,นเดี๋ยวเราจะหยดน้ในหนึ่งจานหนูลองมิกซ์อะไรก็ได้นะลองผสมอะไรก็ได้ดูว่ามันผสมกันไหมเพราะเราจะหาของที่ โอเซลี่ดืบได้ที่ไม่ผสมกันที่ไม่ผสมกันสมมุติว่าเราไม่รู้เลยว่านี่คืออะไรเราต้องดูก่อนว่าดูซิมันใสไหมดูทีละอัน,น,น,นอันนี้ใสไหมใสใสลองดมซิมันเป็นยังไงคะมไม่ได้ดูซิน้ำใสช,ช,ชิน้องโงนี่แม่สอนนะคะวิธีการดมสารน,นะค่อยๆปัดได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมถ้าไม่ได้กลิ่นก็ขยับเขย่งนี้หนึ่งอย่างนี้แต่ถ้าหนูสูดขึ้นมาไง เป็นยังไงคะเกิดขึ้นสมองเลยมันไม่ได้ทีนี้อะแม่จะสลับก่อนนะลับตาหลับตาสลับตาสลับตา,บตาหนูจะไม่รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะหนูจะไม่รู้มันใส่เหมือนกันเลยหนูจะเทสได้ไงนะว่าน้ำโดมยังไงคะที่แม่สอนโดมยังไงคะอันนี้มีกลิ่นไหมทำไมหนูถึงคิดว่าเป็นน้ำนี่หนูอยากลองเทสไหม การทดลองบางอย่างเทสได้แต่บางอย่างเทสไม่ได้นะคะแต่ว่าการทดลองนี้เทสได้อ่หนหรือยากลองชิมก็ได้นิดเดียวน้ำน้ำอ่ายอะปอ่ะ,อออะและอันนี้เ่รคะมันเปรี้ยวหรือว่ามันหวานนป็นี่เปรียปร้ยวอ่ะดูทีละอย่างอันนี้คิดว่าเป็นน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะ น้ำส้มสายชูภาษาอังกฤษคือเวเนก้าเขียนตัววีไว้ก็ได้ค่ะ V เวนิก้าขอเขียน water อ่า water ตัวอะไรคะดีแเปวโอเค water โอเคเขียนตัวย่อให้หนูรู้ไว้ก็พอนะคะอันนี้สีอะไรคะดู่ะ j ส i c e สีอะไรคะเขียวใส่ไหมไม่ใส่ใสหรือก้นคนดมดมมีกลิ่นไหม อย่าให้หมดเด็ดสิม่เนอ no. อันนี้อ่ะชิมได้อ่ะมันเป็นรสเป็นอะไรคะนน้ำมะนาวเปล่าคะอันนี้คือน้ำฝรั่งน้ำฝรั่งใช่ไม่ใช่น้ำมะนาวใช่ไหมไม่ใช่มันเปรี้ยวหรือมันหวานมันหวานมันหวานนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็เปรียปร้ยวๆเนาะ ปเปรี้ยวหน่อย, okay. <ม>ยโอเคแม่น้ำน้ำอารมณ์น้ำอารมณ์เริ่มจากอะไรตัวสีก็ได้ให้เขียนตัวสีกอันนี้เป็นน้ำฝรั่งหนูเขียนว่าเจนะนเจจูสก็ได้ค่ะทีนี้มาดูอันนี้ยังไม่ได้ลองอันนี้เลยดมก่อนสีอะไรคะขาวน้องโมดูซิอันนี้สีอะไรคะขาว,ขาวอะแล้วลองดมสิคะอะอมดมก่อน ก็หอมกลิ่นมันเป็นยังไงมันมันกลิ่นหวานหวานกลิ่นมันเป็นใช่ไหมัขอดูสิกลิ่นมันหวานหวานด้วยนะอ่องโลองดูสิกลิ่นมันเป็นยังไงกลิ่นมันรู้สึกเป็นยังไงวัวนี่มันมีกลิ่นเฉพาะนะดมสิอืข้าชิมได้ไหมครับชิมได้นิดหน่อยนิดหน่อยคนนี้ชอบชิมนะชิมตลอดเลยนะเป็นยังไงคะ คิดว่าโฮซิลี่จะกินอันนี้ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้นะโฮซิลี่อาจจะชอบก็ได้ใครจะรู้อะทีนี้มาดูอันนี้ต่ออันนี้อะกิ่นมันเป็นยังไงคะกลิ่นกล้วยที่มัน,นเน่าเน่าว้าจริงเหรอรกลิน่นเหมือนอยู่ในหลังไก่ยะจริงปะกลิ่นมันเหมือนงั้นจริงเหรอโอ้กลิ่นมันก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เนาะใช่ไหมมันกล้วยที่อยู่ในหังไ่ยัจริงเหรออันนี้ลองตักด,ดูมันเป็นยังไงคะ มันยืดนิดนึงไหมหนืดแล้วส่วนอันนี้ส่วนอันนี้เด็กๆลองตัดดูอันไหนเหลวกว่ากันอันไหนหนืดกว่ากันอันนี้อันนี้หนืดลองดูอันนี้อันนี้อันนี้หนืดกว่าไหมใช่อันนั้นอันหนืดกว่าอ่ะอันนี้มีขครอยากองไหมน่าจะอมนิดหน่อยนะอมชิมทุกอย่างเป็นไงคะเป็นไงดีไหม อร่อยเลยคะมันไม่มีรสชาติเลยอันนี้อะไรอะตน้ำมันน้ำมันแต่ทีนี้สองอันนี้นะคะมันดูคล้ายกันมากเลยสิ่งที่หนูรู้ว่ามันต่างกันของสองอันนี้คืออะไรทำไมหนูถึงรู้ว่ามันต่างไงอันนี้มันมีกลิ่นอันนี้ไม่มีเหลืองหวานนิดหนึ่งอันนี้มีกลิ่นอีกอันนึ็นกลิ่นกลิ่นมันเป็นยังไงคะไม่มีกลิ่นออีกอันไม่มีอันนี้ไม่มีรสชาติแล้วก็อันนี้มันก็แบบ รสชาติเบี้ยวเบี้ยวหนูถึงรู้ว่าสองอันนี้ที่มันดูเหมือนกันไม่มันต่างกันเพราะว่าอีกอันนึงมีกลิ่นที่มันดูะคะลองดูจากฝั่งนี้นะมันจะแบบเหมือนเป็นคลื่นสีเหลืองในน้ำเลยอ๋อจริงป่ะฝั่งนี้ไม่เป็นอันนี้เป็นอ๋อจริงๆด้วยนะมันจะไม่ได้ใส่เท่ากันทีเดียวใช่ไหมอันนี้มันใสกว่าอันนี้มันไม่จริงป่ะใสกว่านิดนึงเหรออันนี้ใช่อันนี้ใสกว่าอ แม่ก็เพิ่งสังเกตแม่นึกว่ามันใส่เท่ากันมันใส่ไม่เท่ากันเหรอไม่เท่ากันไม่เท่ากันเจ๋งเลยก็ในเรื่องของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สาหรับเด็กๆอะค่ะเราเรียนรู้จากธรรมชาติและสิ่งรอบๆตัวเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะสังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือการใช้เซนทั้ง5เซน์ของเด็กๆคือ การดมการมองหรือว่าการชิมแต่ทุกครั้งโดยเฉพาะเรื่องของการชิมทุกครั้งเราจะบอกเด็กๆว่าไม่ใช่การทดลองทุกอย่างชิมได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักทุกอย่างทั้งหมดที่เราทําการทดลองค่ะทีนี้เราจะมาลองหยดดร็อปเปอร์อนะให้ลองหยดใส่จานตัวเองก่อนคราวนี้แม่จะสอนหยดนะเวลาหยดให้ทุกหยดเท่าๆกันเราต้องดูมือแม่นะต้องค่อยๆหยดอย่างนี้นะ หนึ่งสองสสี่ห้าไม่ใช่ป,ดปืดปืดอย่างนี้นะไม่ใช่นะคะอ่ะทีนี้ให้เลือกมาหนึ่งอย่างที่หนูอยากลองหยดขออันนี้ครับโอเคให้เท่าเกันนะหนึ่งอ่ะใหญ่ไปใช่ไหมอันเมื่อกี้สองอ่ะสามสดีมากดีขึ้นแล้วห้าหอ่ะดีมากเลยใจเย็นขึ้นแล้ว 7จ็ดแปโอ้โอมใจเย็นมากเลยอ่ะจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณแม่สอนให้เขาหยดแบบเท่าๆกันจริงๆแล้วโอมเป็นคนที่ใจร้อนหรือที่เราชมแบบนั้นเพราะว่าเราเห็นจริงๆเขาลูกใจเย็นและลูกค่อยๆทำถ้าเราคิดว่าทักษะหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่มันดีเนี่ยค่ะเราอยากส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นเราส่งเสริมเราชมไปที่พฤติกรรมหรือว่าสิ่งที่เขาทํา อันนั้นเพื่อเขาจะได้รู้ว่าอ๋อแบบนี้พฤติกรรมนี้มันชัดแบบนี้เขาจะทําอย่างนี้อีกได้ดีขึ้นค่อยๆใจเย็นขึ้นหรือว่าตั้งใจมากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะทีนี้อะหยิบจานของเรามาหยิบจานของเรามาอืออันนี้นะในหนึ่งหลุมนะคะให้ใส่สองอย่าง พอใส่2อย่างครบแล้วลองคนคนดูว่ามันผสมกันได้หรือเปล่าโอเควิมันผสมกันได้ไหมันดูดิมันรวมกันไหมโอเคไหนลองคนดูซิผสมกันไหมคะคนที่ผสมนะมันกลายเป็นสีอะไรอ่ะเป็นสีอะไรเลยฮะเป็นสีอะไรน้องโมกลายเป็นสีอะไรคะแล้วผสมมะรวมกันไหมรวมแล้วรวมกันแล้ว ทีนี้น้องโมอยากผสมอะไรคะขออันนี้กับอันนี้ครับทีนี้น้องโมอยากไจ้นี้ไหมได้น้องโมอยากก็เอาไปอีกหลุมนึงนะใส่นิวอ่าใส่นิวอ่าใส่นิวในหมูล่องคนที่ก้ามันผสมกันไหมผสมเนาะผสมกันโอเคทีนี้ผสมอยางอื่นเลยอ่าเลือกเลยค่ะอยากผสมอะไรคะ ไข่อ้าวมันเหมือนมันเหมือนอะไรนะมันเหมือนไข่ดาวใช่มันเหมือนไข่ดาวเลยเป็นไข่ดาวคืออะไรมันไม่ยอมออกมาข้างนอกเลยเหรอคนมันมาชิดกันมันรวมกันไหมมันก็แตกออกไปใช่ไหมแต่ว่าอย่างนี้มันผสมกันได้หรือไม่ได้หาให้เจอนะว่าอันไหนที่ไม่ผสมกันอะไรเลยสักอย่างเลยนะมันไม่ยอมรวมกับใครเลยเนี่ย เด็กๆหาเจอหรือยังว่ามีอะไรที่ไม่ผสมกับอย่างอื่นเลยอ,เองค์คิดว่าเป็นน้มานนมันอ,องค์คิดว่าเป็นอะไรน้ามันเวลามันไม่ผสมกันมันคือเป็นยังไงมันอยู่ยังไงเวลาที่หนูนว่ามันไม่เป็นวงกลมแล้วเวลาที่อันอื่นที่ไม่ใช่ออยตกลงมาแล้วมันก็ไปตรงข้างๆแล้วข้างๆแล้วน้องโมค้นพบว่ายังไงที่มันเรียกว่าไม่ผสมกันะไม่ผสมเออมันเป็นยังไงเวลาที่มันไม่ผสมกันสังเกตว่าหนูเห็นเป็นยังไงเป็นไข่เลยแล้วมันเป็นยังไงแล้วเวลาหนูคนมันรวมกับอย่างอื่นไหม แล้วทีนี้แปลว่าตกลงว่าจะให้โฮเซลี่กินอะไรดีนะเด็กๆน้ำมันโฮเซลี่ถามจะให้โฮเซลี่กินอะไรดีนะน้ำมันน้ำมนันทีนี้ตึง้งแม่มีอะไรมาให้ขวดแล้วอ๋อถุงอะไรครับอันนี้อะไรนะน้ำาน้ำและอันนี้ตน้ำมันน้ำมันทีนี้เราจะต้อง มาดูกันจริงๆถ้าเราใส่เยอะๆนะอยากให้ทุกคนนะคะทั้งสองคนใส่น้ํามันลงไปหนึ่งนิ้วจะใส่เองหรือจะช่วยกันก็ได้สองนิ้วไม่ได้เอสองนิ้วสองนิ้วก็พอได้นะเวลาวัดวัดยังไงคะหนมีสองนิ้วของหนูเท่าฝ่าเลยหนูใช้ฝ่าแทนอ๋อเยี่ยมเลยสองนิ้วของหนูเท่าฝ่าใช่ไหมฮะหนูจะใช้ฝ่าเป็นตัววัดใช่ไหมได้นะคัวเดีวกันโอเคไอเดียนี้มากอ่ะงั้นหนูจะใช้ฝ่าเป็นตัววัดแทนนิ้วใช่ไหมคะแม่จับนี่ไว้ให้ โ okay. อเคหนูก้มดูเองเลยได้ใกล้แล้วค่ะลูกไหนดูสิเท่าไหมเท่าเท่าเปะ๊ปะเปะ๊ปะไหมเป๊ะเป๊ะเลาลองชใช้นิ้ววัดสิใช่ไหมใช่โอเคการวัดในเชิงวิทยาศาสตร์อะค่ะเป็นการเรียนรู้ว่าเวลาที่เราจะทําอะไรสักอย่างเราก็ต้องมีค่าที่มันสามารถเปรียบเทียบกันได้การวัดเนี่ยช่วยให้เด็กๆรู้จักการเปรียบเทียบว่ามันเท่ากันมากกว่าน้อยกว่า หรืออะไรเงี้ยคะ่ะเป็นการเรียนรู้พื้นฐานสําหรับเด็กเล็กเนี่ยการที่เราจะมาสอนสเกล1 2 3 4มันเป็นสิ่งที่บางทีเด็กยังไม่เข้าใจและการวัดที่ง่ายที่สุดก็คือใช้ร่างกายของเราใช้นิ้วใช้มือกี่นิ้วคาความสูงเท่าไหร่แล้วก็หรือว่าวัดไปเรื่อยๆอันไหนมากอันไหนน้อยกว่ากันมากหรือน้อยกว่ากันก็ใช้นิ้วได้1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วอันไหนมากกว่ากันอันไหนสูงกว่ากันคะสามารถ ให้เด็กๆเปรียบเทียบได้ก็เป็นการ measurement อันนี้เป็นเรื่องของการวัดแล้วก็เป็นการสอนคณิตศาสตร์ไปด้วยค่ะทีนี้จะใส่น้ำเอาน้ำถึงตรงนี้เลยถึงตรงนี้เลยนะแล้วสังเกตดีๆนะตอนนี้น้ำมันอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวน้ำมันจะอยู่ตรงไหนนะข้างบนตอนนี้น้ำมันอยู่ข้างล่างอเยเรียนแล้วอ๋อตอนนี้มันผสมกันไหมมันกลายเป็นยังไงอ่ะพอแล้วค่ะ มันกลายเป็นยังไงองค์สังเกตสิน้ำมันมันเป็นยังไงเมื่อลงเมื่อเทน้ําใส่มันมีเม็ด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 อะไรไหมคะมมโอ ah, ล้ลงดูสิมันเป็นเม็ดกลมๆไหมคะใช่แล้วมันเป็นยังไงตรงข้างบนก็มีตรงข้างบนก็มี้อ,องโมเหมือนกันใช่ไหมดูสิเ<อ>มื่อกี้น้ํามันอยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะเห็นไหมมันเป็นเม็ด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 เห็นแต่ตรงนี้ถ้าเด็กๆอยากใส่สีที่น้ําใส่ได้นะอยากใส่น้องโมใส่ค่ะนิดนเดียวค่ะพอแล้ว ลาคนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับน้ํามันตอนหนูคนหนูเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นน้ามันมันก็แบบขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันยอมไปกับน้ํำไหมมันยอมปนกับน้ํำไหมคะพี่นี้ปิดฝาค่ะเดี๋ยวจะลองเขย่าแล้วนะคะลองเขย่าสิคะมันผสมไหมแมตอนแรกมันเป็นเม็ดๆเล็กๆมันค่อยๆรวมกันแล้วจนน้ามันจะค่อยๆเป็นไงคะมันแยกชั้นกันอยู่ไหม แยกชันกันอู่แมันก็มีจุดๆบางอันอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วหนูคิดว่าอันไหนหนักอันไหนอันไหนเบากว่ากันน้ำมันหนักบอนเบากว่าแล้วน้ำมันก็หนักกว่าทำไมหนูถึงคิดว่ามันเบากว่าล่ะถ้ามันเบากว่ามันก็จะอยู่ห้องบนเพราะมันมีน้ำหนักน้อยกว่าอ๋อแล้วค่ะแล้วทีนี้อยากลองคว่ำมันดูไหมโอเคแล้วมันจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมไหมลองดูสิน่าจะ นะม,มังไงมันเป็นแบบนี้แล้วค่อย<ป>ขึ้นมาวื๊อ,อ๋อมันก็ค่อยคขึ้นมาวื๊เลยนะคะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยใช่ไหมขององค์อ่ะของของค์อ่ะความล้วเกิดอ,อะไรขึ้นน้ำมันมันก็จะวิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนเดิมไหมใช่เหมือนเดิมใช่ไหมคะอืมเย่ยมากเลยที่นี้เราก็จะต้องมาบอกหเซลล่แล้วนะว่าตกลง สิ่งที่โฮเซลลี่กินได้บนโลกของเราคืออะไรนะโอเคไหมอยู่ตรงนี้แหละโฮเซลลี่<ฮ>อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้โฮเซลลี่โฮเซลเซลี่เราให้โฮเซลลี่ฟังเจอเราว่าโฮเซลลี่ต้องกินอะไรโมคิดว่าโฮเซลลี่ต้องกินอะไรจ้าบอกโฮเซลลี่น้ำอมันอ่าเพราะว่า เซลลี่ถามรู้ได้ยังไงถ้าฉันกินไปฉันจะไม่ช็อตใช่ไหมน้ำมันมันไม่ผสมกับอย่างอื่นหรือเปล่าคะเซลลคะเพรันมันไม่ผสมกับอย่างอื่นจริงจริงน้ำมันผสมกับนมได้ไหมไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นไข่ดางแล้วมันผสมกับน้ำแบบนมได้ไหมน้ำมันไม่ได้ไม่ได้ผสมกับน้ำได้ไสมไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันโอเซลลี่น้ำมันไม่ผสมกับอะไรเลยอะ แล้วผสมเกะเวนิก้าได้ไหมคะไม่ได้ไม่ได้โอ้โหนี่บอกดีใจจังเลยงั้นฉันจะได้รีบกินเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยหิวน้ำมากๆแล้วขอบคุณนะเด็กๆบ๊ายบยขคซิลลี่กะบ๊ายบายชอบตอนแบบหยดสีในวิทยาศาสตร์ค่ะต้องให้มันเป็นไข่ดาวถึงจะคนพบได้ว่ามันก็คือน้ำมัน ของเล่นอันนี้ก็คืออันนี้เป็นน้ำนะคะแล้วเขาก็ใส่สีฟ้าเข้าไปแล้วตรงนี้ค่ะส่ๆนี้ก็คือน้ำ,นำมันไงคะ่ะมันจะไม่จมเพราะว่าน้ำมันมันเบากว่าจะทําให้มันไม่ไม่มีทางจมลงไปเลยคะ่ะแล้วเราก็จะเอียงมันไปยังไงมันก็จะไม่จมอยู่ดีคะ่ะแสดงว่าของเล่นชิ้นนี้ก็เป็นเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยไงคะ่ะชอบตอนที่ผสมครับเพราะว่าอง ได้ผสมหลายอ่ะหลายหลายอย่างด้วยกันองค์ช่วยให้โรบอทมันรู้ว่ามันต้องกินอะไรแล้วองค์ก็ชอบให้แม่ตั้งคำถามให้แล้วองค์ก็ทดลองแล้วองก็ทำได้ค่ะซอฟดูภารกิจแล้วซอฟประทับใจมากเลยค่ะพี่ปูค่ะต้องเรียกได้ว่าเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างออกไปนะคะแต่ซอฟสงสัยคขาว่าจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องใช้หุ่นยนต์หรือแบบ เราใช้เป็นตัวอื่นๆได้ไหมคะจริงๆไม่ได้จําเป็นต้องใช้หุ่นยนต์เสมอมไปนะคะแต่ว่าพอดีว่าอันที่ใช้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์อีกแนวหนึ่งที่เราใช้กระบวนการคือ เป็นเรื่องเล่าที่จะโน้มน้าวให้เด็กๆเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาแต่การแก้ปัญหาเราใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือการทดลองมาช่วยแก้ปัญหานั้นให้หุ่นยนต์ค่ะแบบนี้สมมติว่าที่บ้านซอฟไม่มีหุ่นยนต์เนี่ยซอฟสามารถแบบว่าใช้ตุ๊ก,กตาหมีอะไรอย่างนี้แทนได้ไหมได้เลยสามารถใช้ตุ๊ก,กตาที่ตัวที่เด็กๆชอบก็ได้ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์หรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบอะค่ะเป็นเล่าเรื่องที่ชวนให้เด็กๆไปทําอะไรร่วมกันหรือว่าไปช่วยกันแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งทําไมถึงต้องมีตัวแทนเหล่านี้ล่ะคะเราไม่สามารถแบบว่าสอนไปเลยไม่ได้เหรอคะไหนๆมันก็เนื้อเรื่องเดียวกันจริงๆมันเป็นกระบวนการหนึ่งของหลักสุรฟินแลนด์ที่ที่พี่ปู่ได้ไปเทรนเป็นครูวิทยาศาสตร์ฟินแลนด์แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะคะที่มาช่วยในการ ดึงความสนใจให้เด็กๆเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่จะทดลองวิทยาศาสตร์เพราะว่าแทนที่จะมาถึงบอกว่าเด็กๆวันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์เราจะมาหากันซิว่าอันนี้มันจะเป็นยังไงมันก็ดูแบบบางทีก็ทำไมฉันต้องรู้นะใช่บางทีก็ไม่ได้นาสนใจแต่บอกวันนี้นะมีปัญหาอะไรสักอย่างนึเนี่ยสมมติตุกตาเนี่ยเจ้าเหมียวของหนูเนี่ยที่บ้านตุกตาดนี่้นเฮ้ยเป็นอะไรอะทำไมแบบ หิวน้ำหรอหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเราจะช่วยยังไงดีล่ะเจ้าเหมียวบอกว่าวันนี้ไม่ได้อยากกินอันนี้นะแต่อยากกินอะไรสักอย่างหนึ่ง<ฆ>ที่มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ที่เป็นกระบวนการนู้นแล้วบอกว่าหนูจะช่วยเหมียวตัวนี้หาได้ไหม<ฆ>อะไรเงี้ยมันก็ดูน่าสนใจดูเอออยากทํา<ฆ>อะไรเงี้ย<ฆ>แค่เป็นตัวเริ่มต้นในการที่จะชักจูงเข้ามาสู่ กระบวนการเรียนรู้แบบหนึ่งพี่ปูมีคําแนะนําหรือเทคนิคไหมคะในการที่เราจะดึงความสนใจความสงสัยของลูกของเรานะคะหรือเด็กนักเรียนที่เขาอาจจะไม่กล้าพูดในฐานะที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นคุณครูเนี่ยเราจะดึงความสงสัยของเขาช่างสังเกตของเขาออกมายังไงให้ชัดเจนที่จะได้สื่อสารกับเขาล้วคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่สอนลูกเองเนี่ยเด็กจะไม่อายอยู่แล้วเพราะว่าเขา คุณกับพ่อแม่อยู่แล้วเขาพร้อมที่จะถามตลอดเวลาอยู่แล้วจะเห็นว่าพ่อแม่หลายคนมีปัญหาว่าโอ้ลูกถามเยอะจังเลยแล้วไม่รู้จะตอบอะไรประเด็นคือไม่รู้จะตอบอะไรนั่นเน่ะคือปัญหาของพ่อแม่แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โวิทยาศาสตร์ยากเพราะว่าหมายเสดพ่อแม่รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์ยากไปแล้วอะอเออมันก็ <ไ>สังเกตพ่อ,อ,อแม่ใครส่วนใหน <c oughs> จะรู้วิทยาศาสตรย์ยากไม่รู้จะสอนลูกยังไง <c oughs> จริงๆแล้วถึงพ่อแม่ไม่รู้คําตอบไม่เป็นไรเลยเพราะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นผลจากการทดลองด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว <c oughs> เพราะฉะนั้นอแม่ก็สงสัยเหมือนกันนะสมมติลูกถามงี้แต่เราแบบ จะหาทาองออกยังไง <c oughs> เออ,เอ,อแม่ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงงั้นเราลองทํากันไหมอะไรอย่างี้ก็ได้ค่ะก็ค <c oughs> ือไปเรียนรู้พร้อมเรียนรู้พร้อมกันเลย,เย,เลยแล้วถึงแม้ว่าเราไม่รู้เราก็สามารถบอกว่าไม่รู้ได้ไม่ได้จาเป็นต้องรู้แล้วตอบสินสิ่งที่บอกว่าไม่ถูกไปอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เรา อยากจะปลูกฝังลูกของเราก็คือการเป็นนักเรียนรู้ด้วยตัวเองอันนี้สําคัญมากๆเลยเราถึงอยากให้ลูกสงสัยเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้เราสามารถปลูกฝังด้วยความสงสัยแล้วก็ถ้าโดยกระบวนการของฟิลแลนด์นะคะเขาจะไม่บอกคำตอบแต่ว่าจะเป็นเหมือนเป็นผู้นํากระบวนการเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กๆชวนตั้งข้อสงสัยชวนทดลองพรมอมกันจะไม่มีการมาเฉลยมาบอกคําตอบหรืออะไรแต่ว่าเด็กๆอยากรู้อะไรเราก็คือ วนเด็กๆทําสิ่งนั้นแล้วเราเป็นผู้ช่วยเหลือเด็กๆในการไปหาคําตอบค่ะฟีลลิ่งที่เกิดขึ้นของเด็กๆเวลาที่ได้เรียนรู้กระบวนการแบบนี้ค่ะมันจะเป็นยังไงล่ะคะเขาจะรู้สึกสนุกแล้วเหมือนจริงๆเขาจะเหมือนเป็นผู้นําเราแม้ว่าเราจะเป็นคนตั้งคําถามแต่เราเปิดโอกาสให้เขานําว่า เขาอยากทดลองอะไรขเขาอยากทําแบบไหนอย่างเช่นในการทดลองที่ให้หาว่าอะไรที่ไม่มรวมกับกอย่าง<ไ>อางื่นอะไรเงี้ยแม่ก็จะไม่พยายามพูดว่าน้ํามันหรืออะไรอะไรที่มันไม่รวมกับอย่างอื่นเลยเพราะจริงๆแล้วเราให้ใช้ให้เขาดูอยู่แล้วว่าให้เขาเทสเองว่าอะไรมันควรจะเป็นอะไรถูกต้องมา,าแต่เวลาเขาเป็นผู้นํากระบวนการคือเราไม่ต้องบอกว่าอันที่หนึ่งเอา<ใ>น,น้นําผลไม้ผสมกับอัดลมนะอันที่สองเอาน้ำส,มส้มใสชูผสมกับนมนั้นไม่ใช่อยู่ ลองเทสด้วยตัวเองเลยว่าอะไรที่มันผสมกันแล้วให้ลองหาด้วยตัวเองอันนั้นเขาก็จะเป็นผู้นํากระบวนการคิดของเขาเอง <Okay. S 2> และพอเขาหาเจอ <Okay. S 2> สิ่งที่ได้มาก็คือความภูมิใจ oh. ว่าเขาเป็นผู้คนพบ เรานึกถึงตอนเราเด็กๆก็น่าจะรู้สึกอย่างนั้นนะเรารู้สึกว่าเราสําคัญจังเลยเฮ้เราเรายิ่งสุดยอดเลยนะ<ช>เราได้รัการทดลองนะเราเก่งจังเลยนะคะแล้วจะเห็นว่าเวลาเด็กค้นพบอะไรบางอย่างแม้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เขาจะรู้สึกภูมิใจมากหลายๆครั้งตอนเด็กๆเ,เขาเจออะไรเนี่ยเขาจะวิ่งมาบอกพ่อแม่ด้วยความแบบดีใจภูมิใจว่าเฮ้เขาเจออันนี้อันนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยอะไรองนี้ค่ะ โอ้ oh, ซอบเห็นได้ชัดมากนะคะจากแววตาของน้องน้ำมูก,กับน้ององมนะ,ะเต่งประกายแบบปิ๊ง,ป,ง,ป,งปิ๊งเลยตอนที่เขาทําการทดลองนะคะแล้วสิ่งสําคัญก็คือเราจะไม่เคยบอกว่าสิ่งนั้นมันผิดหรือมันเฟลคือการทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะแม้เป็นความผิดพลาดหรือการไม่ได้คําตอบนั่นคือการทดลองเหมือนกันเพราะ,ะเรารู้ว่าอันนี้ผสมกันแล้วมันไม่เวิร์กเราก็จะได้เรียนรู้อ๋อสิ่งนี้มันไม่ใช่อ่าค่ะเพราะฉะนั้นคือการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการแบบนี้มันจะไม่มีถูกไม่มีผิด แต่เราเมื่อเราค้นพบว่ามันยังไม่ใช่เราสามารถลองใหม่ได้อีกทําแล้วผิดหรือว่ายังไม่ได้หรือว่าใส่บางทีใส่สารละลายแล้วเกินแล้วก็เทออกดีมากเลยเออเทออกก็มีความพยายามนะเนี่ยแล้วแบบเออไม่หงุดหงิดเลยนะถิ่มงนทำผิดเออลองทาใหม่สิอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาเขามีคําถามเราสามารถชมว่าอุ้ยตั้งคําถามได้ดีมากเลยอย่างนี้ไหมช่างสังเกตได้ดีมากเลยค่ะอ๋อในทุกๆแอคชั่นที่เราชมไปเนี่ยจะต่อยอดในการเติบโตของเขาในแง่นั้นใช่ค่ะคือเราพยายามต่อยอดใน พฤติกรรมเชิงบวกอะไรที่เราอยากให้เกิดขึ้นไปอ ก็ชมพฤติกรรมนั้นมชมหลักๆที่พฤติกรรมที่เราเห็นโอ้โหจากการพูดคุยกับพี่ปูนะคะกับ2ภารกิจกับน้องน้ำโมและน้องอมเนี่ยทำให้เห็นว่าการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เี่ยนสนุกมากกว่าที่คิดและก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดด้วยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ปูมากเลยค่ะวันนี้นะคะเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับรายการสนุกเรียน Active Learning ได้ใหม่ในตอนต่อไปมาดูกันว่าจะมีภารกิจอะไรสนุกๆรอทุกคนอยู่นะคะสำหรับวันนี้ซอฟและพี่ปูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย